ด้วยเหตุนี้ เราตอนที่เราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเราไม่ได้เห็นอาคิเราะห์หรอกแต่เรามีอัลกุรอานซึ่งมันกำลังฉายภาพให้เราเห็นอยู่ นี่คือ ความประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ โอกาสที่ยิ่งใหญ่เนืมัตที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคนที่ อยู่กับอัลกุรอานุลกะรีมพยายามที่จะทำความเข้าใจกับเนื้อหาต่างๆของอัลกุรอานุลกะรีมเพื่อที่เขาจะได้เตรียมตัวเตรียมใจล่วงหน้า เพราะว่ายิ่งใกล้วันอาคิเราะห์สัญญาณต่างๆมันจะยิ่งเยอะ เหมือนที่เราฟังมาเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่าหวังว่ามันจะหมดไป พวกเราไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยโคโรนาจบไปแล้วไม่มีอย่างอื่นแล้วอย่าหวัง อย่าหวัง ไม่ต้องหวังเลย รอว่าอะไรที่จะแย่กว่าโคโรนามามาหาเราแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหวังว่ามันจะเอ่อหลังจากนี้มันจะสบายหรือเศรษฐกิจหลังจากเอ้ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่มีวันใดและปีใดที่มาถึงนอกจากสภาพของโลกมันจะกลับไปสู่วันกิยามะฮ์อ่ะมันจะยิ่ง ความเสื่อมมันจะยิ่ง เยอะขึ้นค่าความเสื่อมมันจะยิ่งเยอะโลกเรามันแย่เข้าใจไหม โลกเรามันแย่เนี่ยนักวิชาการออกมาพูดนักอนุรักษ์นิยมนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็ออกมาพูดพวกนู้น มันมันไปทางนั้นหมดแล้วมันไปทางสู่ที่ว่ากำลังจะหมดอายุแล้ว โลกเรามันกำลังจะหมดอายุแล้ว มันกลับไปสู่ วันวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาไว้กับเราแล้วทีนี้ เราจะทำยังไงก็ต้องเรียน อ่าเรียนยังไงนี่ไงมาอ่าน มาอ่านสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลากำลังกำลังพูดถึงอนาคตของเรา เรียนสิ่งที่ท่านนบีพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เพราะว่าหลายอย่างที่ท่านนบีพูดเนี่ยก่อนหน้านี้ มันประจักษ์แล้วว่ามันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้น ถ้า สมมติว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเกิดขึ้นจริงมาแล้วและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะปฏิเสธมันได้ยังไง ส่วนน้อยที่ยังไม่เกิดเนี่ยเหลือนิดเดียวละ ส่วนใหญ่นี่เกิดหมดแล้วอาลามะตุสซาอะห์ สัญญาวันกิยามะฮ์แบบเล็กอ่ะ เกิดเกิดทุกสิ่งทุกอย่างหมดเกิดหมดแล้ว ที่ยังไม่เกิดตอนนี้ก็คือ อัสซาอาลามะตุสซาอะติลกุบรอ สัญญาณใหญ่ที่ยังไม่เกิด นั่นแหละครับ นี่ฝากเอาไว้เห็นไหมว่าหัวใจของเราเนี่ย มันจะอยู่ได้อย่างไรท่ามกลางคลื่นของโลกที่มันเป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่มีอะไรมาดามมา มาช่วยมาพยุงมาประคอง ถามว่าอะไรล่ะที่จะประคองหัวใจของเราถ้าไม่ใช่คัมภีร์ของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา